เฮ้ย เย้ เฮ้ย หล่อเท่
กันวะ
หล่อจัด
ทำอะไรของเขา
โคตรหล่อ เท่
เฮ้ย
หล่อเท่
เฮ้ย
หล่อ
เฮ้ย
เท่จัด
อะไรวะนะ
ยังหล่อ
หน้าคุณ
หล่อเท่
เดี๋ยว
โคตรเท่
นั่นพี่ไม้ไม่ใช่เหรอ
หล่อจัด อุ้ย
อะไรวะน่ะ พี่ไม้
ว่าไง
ทำอะไรของพี่อ่ะ
นี่พี่ไปจัดของร้าน The Black Market มา
เฮ้ย ผมตีบอสไม่ตายช่วยแนะนำหน่อยดิ
เองไม่เข้าใจก็เข้าไปถามเขาได้สอบถามก่อนซื้อได้จัดสรรได้เอางบไปตั้งก็ได้
โอ้ ใช่เลยโอ้โหมีโปรโมชั่นอะไรดีๆอีกไหม
โปรโมชั่นมาเป็นผักๆน้องเอ้ยแต่ที่แน่ๆทำของนะแน่นอน
เฮ้ย
ไม่รู้ก็ไปถามก็ได้มือใหม่ไม่รู้ของรู้เรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จัดให้เองตามงบที่มี
ใช่เหรอ น่าสนใจ
ไว้ตีบวกลงออฟเขาก็มี Spina ก็มีขายนะ ไม่ลองไปดู
เฮ้ยได้ครับโอ้โหตบมือเลยโอ้โห ไปเจอกันท้ายคลิป
จัดไป โอเคนะฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมไม dislike40 นะวันนี้ก็อยู่กับตัว mage บาสของผมนั่นเองนะก็เดินทางมาถึงเลเวล200แล้วต้องขออภัยนะในช่วงเลเวล250นั้นนะไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะฮะเพราะว่ามันแทบไม่มีเวลาเลยแล้วก็ผมเองก็ต้องเก็บเบี้ยวนะเร่งมือหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะณตอนนี้นะฮะ mage ตัวนี้เนี่ยในเรื่องของการใช้ buff เนี่ย damage ผมเห็นละ damage 1 ล้านต่อการปล่อย1ครั้งแล้วมันเป็นการสแปมปล่อย damage ได้ที่ค่อนข้างจะดีนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะไวอยู่พอสมควรเนาะ ในส่วนของตัวนี้นะฮะในการเล่นต่อๆไปเนี่ยผมว่าผมจะเอาไปในเชิงของ support นะเพราะด้วยความที่ว่าเราต้องทำไล่ให้มันถึง เขาเรียกว่าอะไรนะให้มันถึง 7,000 กว่าเนี่ยนะฮะพอเราใส่ของใส่อะไรเสร็จเนี่ย skill ที่มันจะเป็นก็คือ skill อันนี้นะฮะ High Cycle เนี่ยเพราะฉะนั้น ผมก็เลยแบบอัพ skill สาย support มาหมดทั้งแถบเลยทั้งเบสบอลล่าแล้วก็ไออันนี้ด้วยนะฮะไอ Quick Motion นะเพื่อเพิ่มความเร็วในการโจมตีเนี่ยเพิ่ม motion ในการโจมตีเนี่ยให้กับสมาชิกในทีมในตี้นะฮะ เพราะมันเป็นอย่างนั้นนะผมเลยคิดว่า point ที่เหลือมันดูเหมือนมันจะเหลือๆนะมันเหลือนิดหน่อยเราเอาไปลงสาย dancer น่าจะได้นะผมก็เลยว่าจะเล่นพัดไปด้วยนะซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นไปในทางไหนเพราะถ้าเกิดไปในทางนั้นมันก็ดีเหมือนกันเพราะผมเท่าที่ผมดูเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถทำ damage ได้เหมือน DPS ทั่วไปนะไม่ใช่ burst damage เหมือนธนูเนาะแต่มันพอเป็น damage การสแปมอะทีละล้านทีละล้านทีละล้าน นะฮะ แล้วก็มันมีถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเรา เอามาลง support ด้วยผมว่ามันจะมีประสิทธิภาพที่มากที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเอ็นเอียงไปทาง support ด้วยนะตรงนี้นะแต่ผมยังไม่ได้อัพ support นะบอกก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปเรามาเลเวลเต็มแล้วผมจะมาทำคลิปเต็มๆให้ดูอันนี้ก็มาอัปเดตนะฮะว่าควรจะเล่นอะไรเพราะคลิปที่แล้วผมลงไปเลเวล100เนาะแล้วก็ในระหว่างที่มาเนี้ยนะฮะเวล100ถึง200เนี่ยผมทำอะไรไปบ้างนะโอเคเรามาดูวิธีการเล่นกันก่อนละกันนะฮะไม่ใช่วิธีการเล่นหรอกเรามา test ให้ดูกันก่อนละกันว่ามันประมาณไหนมันประมาณไหนนะ โอเคผมขอชาร์จอันนี้แป๊บหนึ่ง คือตัวนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะใช้เงินเยอะนิดนึงเนาะถ้าใครแบบ คือถ้าเกิดไม่มีเงินเล่นได้ไหมมันก็พอได้นะแต่มันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ มันจะเอนเอียงไปทางดาบคู่ด้วยซ้ำไปและอีกอย่างนะครับถ้าเกิดเราอยากได้ไม้เท้าที่มันเป็นความเสียหายต่อไร้ธาตุแน่นอนครับว่ามันต้องทำเองตีบวกเองเนาะมันก็จะลำบากตรงนี้นิดนึงนะฮะ โอเค อันนี้ก็น่าจะครบแล้วนะ มาดูนะฮะว่าถึงไหนแล้วนะถึงขั้นไหนแล้วผมลืมเปิดเว็บออร่านะฮะเดี๋ยวสักพักนะสักแป๊บหนึ่ง โอเค รอมันหมุนเสร็จก่อน เปิดเว็บออร่า กระตุกนิดนึงนะขออภัยนะ โอเคนะแล้วก็จากนี้ไปก็จะเป็นการสแปมปล่อย buff นะฮะ อย่าลืม buff นะอย่าลืม buff นะฮะอันนี้ผม buff ก่อนอ่ะ นี่โอเค ปึ๊บ ปล่อยไปนะฮะไม่ติดคีย์ก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเลือดก่อน เดี๋ยวเลือดไม่พอ มันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะในหน้านี้มันก็จะไปเรื่อยๆเนาะเนี่ยนะฮะ พอไอ้นี่มันจะหมดเราก็ต้องชาร์จ MP นะแน่นอนครับว่าการไล่ไวเนี่ย มันมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างจะสูงนะ โอเค เราก็มาดูต่อนะ ปล่อยไป ตัวนี้ปล่อย final ได้ด้วยนะครับเนี่ย damage 1 ล้านนะมันจะอยู่ประมาณนี้ครับแล้วมันจะเป็นการสแปมแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ พอเราใกล้ MP เราใกล้จะหมดแล้วเรากด resonance ปุ๊บMP มาเราก็ปล่อยได้ต่ออันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวผม ปล่อยไอ้นี่ให้ดูแล้วกัน อะไรนะ โอเค ปล่อย final ให้ดูแล้วกันว่ามันแรงไหมพอใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวรอบอส มอนมันนิ่งก่อน โอเคนิ่งแล้ว ควรอยู่ในระยะที่เหมาะสมนิดนึงนะ ประมาณนี้ โอเค ลองปล่อย เอา กลายเป็น8 เมตรอ๋อมานาไม่พอโทษทีครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> โทษทีโทษที ใจร้อนไปหน่อย คือก่อนปล่อย final เนาะก็พยายามไล่ buff ด้วยนะฮะเพราะว่าในนี้มันมีไคลิกินะไคลิกิช่วยให้ damage มันแรงขึ้นได้จริงนะครับ อ๋อไคลิกิไม่ทันละมั้งนะฮะเหลือ 2-3 วิคือปล่อย buff เสร็จก็ต้องรีบปล่อย final ประมาณนั้นครับ damage ก็จะประมาณอยู่ที่ อยู่ประมาณตรงนี้เนาะอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้นะฮะว่า มันอยู่ที่ประมาณ 1.7 ล้านนะแบบไม่ติดคีเนาะผมคิดว่าน่าจะติดคียากจะทำให้มันติดคีไปเลยนะฮะได้รู้กันเนาะ โอเคมันอยู่ที่2.3 ล้านนะถือว่าแรงอยู่นะครับถือว่าแรงอยู่นะ ถือว่าแรงมากนะ โอเคนะฮะก็นะมากลับมาเมืองแล้วนะเพราะตายนะฮะเมื่อกี้ปล่อย final เสร็จแล้วตายเลยนะก็เห็นแล้วว่าติดขี้อยู่ที่ประมาณ2.3 ล้านเนาะ โอเคมาดูในส่วนของการอัพ status นะการอัพ status จะเป็นการอัพ INT นำตั้งแต่แรกเลยมันจะลำบากนิดนึงนะเพราะว่าเราไม่มีร่ายเร็วเนาะเพราะฉะนั้นในช่วงแรกถ้าเกิดท่านผู้ชมอัพ buff เสร็จแล้วหรือว่ายังอย่าเพิ่งอัพ buff ก่อนก็ได้ไปใส่ final ก่อนเพื่อเอามาใช้งานในการเก็บเวลนะฮะหรือใครจะอัพ buff ไปเลยเอาไว้ลองเล่นอันนี้ก็แล้วแต่ นะฮะ ในส่วนของ status เนี่ยให้อัพ INT นะครับ INT นำเลยแล้วในส่วนแล้วเราต้องอัพ DEX นำเนาะในส่วนของ DEX เนี่ยนะฮะให้อัพตามค่านะ ร่ายเร็วของเรานะเมื่อเราเปิด High Cycle แล้วนะฮะเมื่อเราเปิด High Cycle นะ skill ที่ผมเปิดอยู่เนี่ยนะเนี่ยฮะ High Cycle เมื่อเราเปิดแล้วเนี่ย ความเร็วร่ายของเรานะฮะความเร็วร่ายของเราที่เหมาะสมนะจะอยู่ที่ 7,750 นะในกรณีของผมเนี่ยมันไม่ถึงเนาะเพราะผมเปลี่ยนแหวนใหม่นะครับผมก็ต้องอัพ DEX ขึ้นไปอีกเนาะก็ตี DEX ประมาณ230ถึง240ซึ่งผมบอกก่อนว่าการทำแบบเนี้ย มันอยู่ที่ของด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องดูว่าพอท่านผู้ชมใส่ของอะไรครบเสร็จหมดแล้วเนี่ยแล้วเร็วความเร็วไล่เนี่ยมันยังไม่ถึงเราก็ต้องอัด DEX ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะถึงนะฮะไม่งั้นมันจะใช้ buff ไม่ได้นะฮะในส่วนและในส่วนนี้นะในการเพิ่มไล่เร็วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ buff อย่างเดียวมันจะเป็นรวม skill อื่นด้วยนะพวก skill buff skill support อะไรพวกเนี้ยนะมันจะช่วยให้ไล่ไวขึ้นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นต้องอัพ DEX ตามเนาะตามจำนวนที่ว่าเราเอา Attack Speed เราเพิ่มสูงสุดนะฮะ โอเคอันนี้เข้าใจตรงกันเนาะต่อไปในส่วนของ skill ดาบนะฮะไม่ได้อัพเนาะ skill ธนูไม่ได้อัพนะฮะ skill เวทนะฮะอัพมาข้างบน10ล่าง10นะฮะ Impact อยู่ที่7เหมือนเดิมเนาะ ตรงนี้ผมต้องบอกก่อนว่าในช่วงแรกนะฮะหลังจากเลเวล100มาหรือว่าจะตั้งแต่แรกเลยให้พยายามเอา final ก่อนก็ได้เพราะผมลองเล่นแล้วว่าถ้าเกิดไปอัพ buff เนี่ยมันจะค่อนข้างจะน่ารำคาญนิดนึงคือมันไล่ช้าของเราไม่มีนะเลเวลเราไม่ถึง นะฮะ ก็ให้อัพ final มาก่อนก็ได้แล้วค่อยอัพ buff ตามเมื่อ point มันเหลือนะข้างล่างก็อัพหน้านี้เลยครับ15 50นะ Max Measure เอาไว้ เพิ่ม mana นะอย่างที่รู้กันนะฮะ โอเคที่เหลือก็5หมดเลยนะไม่มีอะไรมากนะโอเคต่อไป skill หมัดนะฮะ skill หมัดไม่มีนะฮะแล้วก็เกาะแน่นอนครับอัพมาสักหนึ่งนะอัพมาสักหนึ่งอย่าอัพเยอะนะตรงนี้จะเราสามารถหลบไล่หลบตอนไล่ได้นะอันนี้เนาะมันจะ cooldown 20 วิเนาะถ้าอัพเต็มนี่8 ถึง 10 วินี่แหละครับสำหรับอันนี้นะ โอเคต่อไปก็เป็น skill ชีวิตรอดไม่ได้อัพเลยนะฮะ ต่อไปก็ skill สนับสนุนเนี่ยผมอัพมาอย่างนี้นะฮะ5 10 10 5 Quick Motion เนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็อัพ10นะฮะถ้าเป็นไปได้ก็อัพ10ถ้าเกิดท่านผู้ชมจะไม่เน้น final เนาะก็อัพ final แค่1ก็พอก็ได้แล้วก็เอาไปใช้งานนะไม่ต้องอัพ10ก็ได้นะแต่อยากให้มันแรงอยากใช้ก็อัพ10ไปแล้วก็มาลงตรงนี้ก็ได้นะว่าผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าผมจะไปเล่นสายกึ่ง support นะอย่างที่รู้กันเนาะ โอเค ในส่วนต่อไป เป็น skill สู้รบนะแถวบนเนาะ10นะ5 5 10 10นะฮะต้องอัพตามนี้เนาะในส่วนของสมาธิเนี่ยมันจะ ทำให้ damage ครั้งสุดท้ายมันแรงขึ้นอันนี้แล้วแต่จะพิจารณาถ้า point เหลือถ้าเกิดเราจะไม่คิดจะไปต่อทางอื่นแล้วอย่างนี้ก็อันนี้ก็ได้นะฮะอัพไปก็ได้หรือจะอัพตามผมมาเลยก็ได้นะฮะ ต่อไป skill คาตานะนะฮะผมมาเอาไคริกินะ10นะอันนี้ช่วยเพิ่ม damage ได้นะฮะลองแล้วนะก็อัพมาเอาแค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็ skill นักดนตรีอัพแอดลิมแอปลิสมา1นะฮะเอามาใช้ไว้หน้า combo นะต่อไปก็เป็น skill นักบวชก็อัพมานี่อันนี้ต้องอัพ10นะฮะอันนี้ในการเดินทางเก็บเวลครั้งต่อไปของผมจะอัพตรงนี้10นะครับ ต้องอัพ10นะเพราะมันเป็น buff เพิ่ม Attack M Attack เนี่ย10%เลยถ้าอัพ10นะก็ต้องเพิ่มมาด้วยนะครับ โอเคต่อไปก็เป็นอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะฮะ Magic Arrow เอ้ย Magic Warrior Mastery อันนี้อัพ10นะครับอันนี้อัพ5 Resonance อัพ10เอาไว้เพิ่ม mana อย่างที่ผมใช้ไปครั้งแรกนะฮะ ส่วน Enchant Space เนี่ยผมมองว่าไม่ต้องอัพ ผมลองใช้แล้วอันนี้ผมดักเลยนะไม่ต้องอัพ skill นี้นะฮะเวลาที่เราปล่อย skill อะไรล่วงหน้าไปสักอย่างหนึ่งนะฮะมันก็จะสุ่มปล่อยอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันดูไม่จำเป็นเพราะเราไม่ได้เก็บ stack buff แล้วตอนแรกที่ผมเอามาพวกผมคิดว่าเอากูต้องเก็บ stack buff เพื่อให้มันเร็วขึ้นแต่พอไล่เร็วมันเต็มอ่ะมันไม่ต้องใช้แล้วครับเพราะฉะนั้น skill เนี้ยไม่ต้องอัพก็ได้เพราะว่า อัพไปมันก็ไม่ได้ใช้ skill class 4ครับมันใช้ skill class ต่ำๆอ่ะ skill เวทคลาสต่ำๆที่เคยปล่อยไปแล้วอย่างเงี้ยมันไม่ค่อย work เท่าไหร่เอาไปลงอย่างอื่นดีกว่านะอันนี้ผมจะรีอยู่รีออกอยู่นะฮะ ก็ไม่ต้องอัพมา skill หอกแน่ครับลมกดเอามาด้วยนะ550เนาะเอามาด้วย เพื่อความเร็วใน motion ในการไล่นะฮะ skill ดาบคู่ลืมนะฮะดาบคู่ผมเอา Flash Blast มาหนึ่งคือตรงนี้ผมบอกก่อนว่าที่เอามานี่นะ ที่เอามาเนี่ยเพราะว่าผมจะเอาไว้เคลียร์โปรเลตเองนะFlash Blast เป็นเขาเรียกว่าโปรเลตมันเป็นสายกายภาพเนาะแล้วเราเล่นเวทเวลาที่เราอยู่ในเราตีคนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเพื่อนๆหมดสภาพนะไม่สามารถตีได้เงี้ยเหลือเราคนเดียวกับแท้ง อะไรก็ว่าไปนะแทงก็ช่วยดึง progress ได้นะที่จริง แต่ถ้ามันไม่พอนะฮะ Flash Blast จะช่วยนะก็คือว่าการที่เราเปิด buff Flash Blast ขึ้นมาแล้วก็ไปหลบใกล้ๆเนาะเพราะว่าสายนี้เป็นสายที่หลบเยอะมากนะฮะ dash หลบเยอะมากนะ ไปหลบใกล้ๆนะเพื่อที่ให้ skill มันทำงานนะมันจะโจมตีเป็นแสงสีเหลืองๆเนาะแล้วพออย่างนั้นเนี่ย progress มันก็จะทำการรีนะเราก็ปล่อย skill เวทศาสตร์ใส่ต่อนะอันนี้ ถามว่ามันจำเป็นไหมอันนี้ผมแล้วแต่ทุกคนจะคิดกันละกัน แต่ผมว่าผมอัพไว้ดีกว่ากันตายกันตายนะฮะ โอเค แล้วก็ต่อไป ก็ไม่มีอะไรแล้วนะหอก็ว่าไปแล้วนะ skill นักฆ่าไม่มีนะครับ skill นักฆ่า skill แมวยังไม่ได้อัพนะ แล้วก็ skill มือเปล่า ก็ไม่ได้อัพก็ประมาณนี้ นะฮะ ต่อไปมาดู combo combo ก็ตั้งอย่างนี้นะอันแรกไม่ได้ใช้ว่างอยู่ใครจะทำอะไรก็ทำอันแรกก็เป็น Impact Buff Final ปิดท้ายนะครับ อันนี้ไว้เป็น skill หากินเนาะ ต่อไปอันที่2นี่ก็ไม่ได้ใช้นะฮะตอนแรกผมเอามาจัดไว้เพื่อเก็บ stack ใครจะเก็บ stack หรือว่าเก็บ combo ก็จัดหน้านี้ไว้นะฮะแล้วก็กดใช้เรื่อยๆ คือในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราอาจจะใช้ buff แบบปล่อยเลยไม่ได้ แต่การเก็บ stack buff นะโดยการใช้ skill พวกนี้มันจะมีการเก็บ stack ครับ อย่างอันเนี้ย3อันถ้าเกิดมอนมาโดน damage จาก skill เนี้ยทั้ง3ก็จะเป็น stack ก็จะเป็น3นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเราปล่อยเซตนี้เสร็จเราก็ปล่อย buff ได้เลยแบบไม่ต้องรอไล่อะไรอย่างนี้นะฮะก็สามารถจัดอย่างนี้เอาไปใช้ได้นะครับ แล้วก็มันจะได้เก็บ level combo ไปด้วยเนาะ ต่อไปเป็น skill final นะฮะ อันนี้อาจจะมีการแก้ไขในตอนหลังเนาะแต่เบื้องต้นก็ตั้งอย่างนี้ก่อนก็ได้นะแอปลิฟนะฮะ แล้วก็ Impact Impact และ Final นะ เอาเป็น skill final นั่นแหละนะครับ เรื่องของเรื่อง ต่อไปเป็นเซต buff นะฮะ ก็จะมีลมกดนำหน้า ลมกดต้องกดใช้ก่อนจะลิงบอสนะ ไม่งั้น skill ทำงานทั้งหมดนะ มันจะช้านะ ก็จะมี PL มาที่เพิ่ม M Attack ให้เรานะฮะ ซึ่งยังอัพไม่เต็มนะ damage ที่เห็นตอนต้นคลิปสามารถเพิ่มได้อีกนะครับ เพราะเลเวลผมยังไม่ตันเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็มีไคลิกิเนาะไคลิกิแล้วมี Flash Blast ตรงนี้ผมต้องเน้นย้ำก่อนว่าสมมุติว่าใครอยากจะใช้ skill final เนี่ยให้กด buff อันนี้ก่อนหาจังหวะกด buff อันนี้ก่อน หรือว่าไม่ก็แยกไคลิกิออกไป กดเดียวแล้วค่อยกดใช้ final นะมันเพิ่ม damage ได้นะครับไคลิกินะก็เอาตามนั้นนะส่วนอันนี้เป็น skill ที่ต้องสแปมอยู่แล้วลมกดเราใกล้หมดเราก็กดนะฮะเราก็กดอะไรอย่างงี้มันเป็น skill spam อยู่แล้วเนาะก็กดใช้อย่างที่เห็นต้นคลิปนั่นแหละครับ โอเคนี่ก็เป็น combo ทั้งหมดนะต่อไปมาดูเรื่องปวดใจ ผมบอกเลยว่า สายอาชีพนี้ของสวมใส่ต้องแน่นหน่อย <laughs> มันต้องแน่นหน่อย ไม่แน่นไม่ได้นะฮะไม่แน่นไม่ได้ผมบอกเลยเพราะว่า มันต้องเป็นของสองรูอ่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ backup ความเร็วไล่ของเราให้มันถึงที่เรากำหนดไว้นะฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกครับมันค่อนข้างใช้เงินแต่ในที่นี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมี ไม้เท้าเวทครบทุกธาตุไม่ต้องเลยครับไม่จำเป็นเลยใช้อันเดียวก็ได้เล่นสายปกติก็ได้เนาะอันเดียวก็ได้แต่ขอให้เป็น2รูนะขอให้เป็น2รูนะในส่วนของไม้เท้าเนี่ยนะผมก็จะออฟทั่วไปผมจะเป็นออฟเน้น damage นั่นแหละครับมีการปลุกธาตุปลุกอะไรเพราะสายนี้ไม่สามารถดึงธาตุจากอาวุธรองได้นะฮะ มันก็จะเป็นเอเมกแท็กธาตุดินเพิ่มความเสียหายความเร็วไล่นะจะมีความเร็วไล่ทุกอันนะไม้เท้าผมนะฮะจะมีความเร็วอันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มีมันเลยไม่ถึงหรือเปล่าอ๋อถ้าเป็นอันนี้มันจะมีนะฮะความเร็วผมจะถึงเนี่ย 7,900 เลยนะฮะ ก็ แบบนี้เนาะ ของอุปกรณ์สวมใส่เนี่ย นะฮะ ในส่วนของปีกเนี่ยผมยังไม่ได้ลงออฟอะไรเลยนะฮะแค่บวก S นะแค่บวก S เพื่อเอาไปใช้ให้กับ Resonance นะเพิ่ม โอเคในส่วนของอาวุธรองนะก็ ไม่ได้ลงออฟอะไรเลยเพราะมันไม่ดึงออฟอยู่แล้วเล่นสายเนี้ยเนาะเราก็เอา ปีกเวทนะที่มี damage สูงๆหน่อยบวก S ด้วยนะฮะ เพื่อความเขาเรียกว่าอะไรนะเพื่อประสิทธิภาพของ skill Resonance นะฮะ ชุดเนี่ยที่จริงถ้าอยากจะให้ full กว่านี้ต้องเป็นชุดความเสียหายต่อธาตุนะแล้วก็มีความเร็วไล่เข้ามาด้วยไม่งั้นไม่ถึงนะความเร็วไล่เข้ามาด้วยนะแต่ชุดกลางอันนี้นะก็อย่างที่ผมลงไปนะ M Attack 10 INT 5นะมีความเสียหายคีบวก20แถมมานิดหน่อยแล้วมีความเร็วไล่นะแล้วก็มีอัตราคีเข้า23ผมบอกว่ามองแล้วมันดูไม่มีอะไรแต่มันมีนะออฟนี้เป็นออฟเสี่ยงนะครับเพราะอย่างที่รู้กันว่าการที่เราเอา attack ไปใส่ชุดเนี่ยเป็นอะไรที่ลำบากมากเลยนะมันก็ทำได้ประมาณนี้เนาะซึ่งอันเนี้ยมันน่าจะเสี่ยงอยู่ที่ประมาณ 70-80% เนี่ยแหละผมจำไม่ได้นะผมจำไม่ได้2รูนะก็ถ้าเกิดใครไม่อยากเสี่ยงก็ ไม่ลด M Attack ก็ลด INT ออกนะฮะมันไม่ยากมันไม่ยากนะ โอเคต่อไปก็หมวกนะจะเป็นผ้าคลุมจอมเวทนะที่บวกความเร็วไล่750นะฮะแล้วก็เวทเจาะเข้า10นะที่ผมจะพูดถึงหินต่อไปนะฮะ ส่วนแหวนเนี่ยผมเคยบอกไปคลิปที่แล้วเนาะมันจะมีแหวนอันนึงนะอันนี้มันต้องเปิดกล่องเอาซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดเราจะใส่2รูที่จริงแหวนไม่ต้องใส่2รูก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีหินอะไรมา support ให้ความเร็วไล่ละใส่รูเดียวก็ได้ในส่วนของแหวนนะแต่ใส่อันนี้ก็ได้นะฮะแต่ต้องไปเปิดกล่องเอาเปิดกล่อง ดูคลิปที่แล้วแล้วกันผมจำไม่ได้ว่าชื่อกล่องอะไรนะ ผมก็เลยโยกมานะใช้หินเครื่องรางซากุระกลางคืนจะมีความเร็วไล่อยู่ที่750นะเพื่อที่ว่ามันจะได้เอาไปขายต่อได้เวลาที่เราอยากจะเปลี่ยนไปเล่นสายอื่นนะเพราะถ้าเกิดมาเนี่ยคือมัน trade ไม่ได้มันขายไม่ได้นะครับจ่อแล้วจ่อเลยเสียดายตังค์นะฮะก็มาอันนี้เอากันแล้วกันมันก็ถึงอยู่นะฮะก็เป็นแหวนหินเครื่องรางซากุระกลางคืนเนาะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ โอเคมาดูในส่วนของคริสตาเนี่ยผมอยากจะบอกเลยว่าเซตหินนะเซตให้เป็นแบบนี้เลยนะฮะแบบนี้เลยผมไปไล่คว้านหาหมดแล้วหินที่มันบวกความเร็วไล่ให้เราเนี่ยนะ โอเคอันแรกนะฮะเป็นเนโคนะฮะ Necromancer อุตสาสมะนะฮะขั้น2นะ M Attack 7ความเร็วไล่บวก14นะต้าน ความเร็วการเคลื่อนที่บวกอีก 3% นะฮะ อันที่2เป็น พีเตอร์อุสนะฮะ M Attack 7นะฮะ Dex 5นะความเร็วไล่บวก3คืออันนี้มันเป็นตรงสายมันอาจจะบวกไม่เยอะเท่าไหร่แต่มันตรงสายเรามากนะครับ ต่อไปก็ หินชุดนะฮะจะเป็นในคือหินแพงหน่อยนะ อันนี้ผมต้องบอกว่าหินมันแพงหน่อยนะฮะเซตยูแลตนะฮะแพงมากนะเซตทั้งเซตเลยน่าจะประมาณ 10M 10 กว่า M นะฮะก็มันจะเป็นประมาณนี้ M Attack 7 INT 3ความเร็วไล่35นะฟื้นฟู MP โจมตีบวก 10% นะอีกอันนึงก็จะเป็นปีศาจควาซานะใส่เพื่อเอา mana แล้วก็ได้ความเร็วไล่อีก300ตรงสายนะ mana ขาดพอดีเลยนะจะเห็นว่า mana ผมขาด101นะอันนี้ผมไม่ได้กินบ้านตัวเองเนาะไม่มีวัตถุดิบ <laughs> โคตรอนาถาเลยนะฮะ แล้วก็มาดูในส่วนของหมวกนะฮะหมวกจะเป็นช็อกโกออสนะความเร็วไล่600นะ MP บวก300นะ HP ลบช่างหัวมันนะฮะไม่เป็นไร นะแล้วก็อันที่2เป็นสเตลลอดนะสเตลลอดจะมีอัตราคีเพิ่มให้เรา20ความแม่น60นะฮะ MP บวกอีก300แล้วก็ความเร็วไล่บวกอีก600สังเกตไหมครับว่า หินพวกเนี้ย มันค่อนข้างจะเข้าสายแล้วหมดเลยนะแล้วมันเป็นหินที่แบบมีแพงไม่กี่อย่างครับที่เหลือก็ถูกหมดเลยอย่างหินดาบข้างบนไอหินอาวุธข้างบนถูกหมดเลยปีศาจควาซาก็ไม่ได้แพงมันจะแพงไม่กี่อย่างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสเตลลอดที่ก็แพงอยู่อะพูดในอีกส่วนหนึ่งว่าเขาเอาอัตราคีกันนะแต่เราเอาความเร็วไล่นะฮะอัตราคีเราไม่อยากได้นะ แล้วก็ในส่วนของแหวนอันนี้ไม่ต้องทำตามก็ได้นะฮะมันบวก ความเร็วไล่ 9% เนี่ยเราไปลง dex ดีกว่านะฮะ เพ <laughs> ราะว่าหินหาได้แพงมากนะ20กว่า M นะไม่ต้องซื้อมาใช้นะผมคึกขนองไงมันสนุกไงตอนแรกนะคึกขนองเลยซื้อมานะราคาเริ่มลดละไอเวเลย <laughs> นะก็จะมีคาดการณ์ 9% เนาะแล้วก็ ความเร็วไล่เนี่ย 9% M Attack 9% นะมันก็น่าสนใจตรง M Attack เนี่ยถามว่ามันคุ้มไหมกับ20กว่า M คือมันก็แพงอะราคามันก็อยู่แถวนั้นนะฮะแล้วก็บอสมันเพิ่งไปนะ โอเค อีกอันนึงเนี่ยผมไม่รู้จะใส่อะไรจริงๆนะก็เลยใส่เป็น Black Shadow นะเพื่อเอา M Attack 8% นะเพราะอย่างที่ว่าการที่เราเน้นนะความเร็วไล่มากเกินไปทำให้ Attack เราเนี่ยมันน้อยนะมันน้อยกว่าสาย mage ธรรมดาทั่วไปนะเพราะฉะนั้นผมก็จะเน้น M Attack และเมื่อเราเปิด buff นู่นนี่นั่นที่ยังอัพไม่เสร็จนะฮะเดี๋ยวผมเปิดไอ้นี่ให้ดูด้วยอ่ะนี่ PL เนาะ ความ คือพลังโจมตีที่เห็นอยู่ในเซตนะฮะมันก็จะ ประมาณนี้ 5,200 เนาะผมไม่แน่ใจว่าสายปกติเนี่ยเขาทำได้เท่าไหร่แต่คิดว่าน่าจะเยอะกว่านี้แน่นอนนะฮะแล้วก็ความเร็วไล่เราเกือบ 8,000 นะอันนี้คือในส่วนของไม้คทาทั่วไปที่ผมใช้อยู่ที่มันมีบวกความไล่ 20% นะ 20% เหมือนไม่มีค่าอะไรแต่มันมีนะฮะมันบวกเยอะอยู่ โอเคนี่ก็คือ สิ่งที่ผมทำมานะฮะตัว ความเร็วไล่ buff เนาะซึ่งดูแล้วถามว่ามันสนุกไหมมันก็สนุกนะมันเท่ด้วยนะไอ้พวกไม้เท้าต่างๆเนี่ยมันจะมี effect skill ของแบบฉบับของตัวมันเองเนาะใครที่ติดตามอยู่ก็น่าจะเห็นกัน นะฮะ แล้วก็ในส่วนของของแน่นอนครับว่าคงต้องเสียเงินเสียทองกันหน่อยแต่ก็ไม่ต้องเสียเท่าผมก็ได้นะฮะก็ มันก็มีสายกลางอยู่เราก็ใส่ไม้เท้าอันเดียวนั่นแหละที่มีความเร็วไล่อะไรเราก็ไปเน้นอย่างอื่นนะใส่ MX Tag ใส่ INT นะใส่ความเร็วไล่มีอัตราคีนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะใช้อันนั้นไปเลยก็ได้นะมันก็แรงอยู่เหมือนกัน นะ แล้วในส่วนของชุดเนี่ยก็ ถ้าเกิดจะเอาเหมือนผมเลยเนาะก็สั่งทำที่ร้านเพราะพูดถึงอันนี้มันไม่มีสูตรนะครับผมลองลงเองนะผมไม่รู้ว่ามันไปซ้ำกับใครหรือเปล่าแต่นี่ผมกล้าพูดเลยผมลงแบบไม่รู้สูตรเลยครับอันเนี้ย <laughs> ผมลงมั่วๆเอานะฮะแล้วมันก็ได้มาหน้านี้เนาะซึ่งมันเสี่ยงครับถ้าเกิดใครอยากจะซื้อเนี่ยอยากจะเสี่ยงเนี่ยอันนี้เราค่อยคุยกันแต่ถ้าไม่อยากเสี่ยงผมคิดว่าอินต้องลดหน่อยไม่ก็ MX Tag ลดหน่อยเนาะสัก8สัก9อะไรเงี้ยน่าจะได้นะฮะก็ค่อยว่ากันถ้าจะมีใครจะเอานะ โอเคแล้วก็หมวกก็หาง่ายๆนะไม่ยากเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ สาย buff เนาะผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นการด้นสดนะที่ไม่ได้ดูบิวอะไรมานะมันก็ ค่อนข้างจะลำบากเนาะตอนที่ผมเริ่มเล่นก็มีคนถามว่าจะใส่ของอะไรมาให้มันถึง ถามหน่อย <laughs> ใส่อะไรยังไงให้มันถึงใส่แบบนี้เลยครับถึงแน่นอน <laughs> ถึงแน่นอนครับตังในกระเป๋าอะถึงนรกแน่นอนครับก็มันค่อนข้างจะแพงแต่ถามว่ามันสนุกไหมมันสนุก แล้วเดี๋ยวเรามาดูคลิปตอนถึงเลเวล230อีกทีนึงนะผมจะเอาไปผสมสาย sup นะซึ่งแน่นอนว่าสาย sup เนี่ยคนที่ดูผมเนี่ยรอมีคนรอเยอะ ผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นสาย sup ได้มันก็จะเป็นการปลดล็อกแล้วผมว่าถ้าเกิดเราเอาไปลงอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างเถอะนะ เอาไปลงอย่างอื่นไปเพิ่ม damage อะไรผมว่ามันไม่คุ้มแหละเราเอาไปเล่นสาย sup ด้วยดีกว่าเพราะไหนๆเราก็อัพ skill support มาซะเยอะละ เล่นผสม sup ไปเลยแล้วเราก็สแปมไปด้วยใครยืนใกล้เราก็ได้ buff เงี้ยฮะมันดีนะมันดีมันจะดีผมคิดว่ามันจะมีประสิทธิภาพที่มากที่สุดแล้วเราค่อยมาดูว่าผมจะเล่นไปทางไหนโอเคสำหรับวันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะฮะคอมเมนต์ข้างล่างใครมี trick ดีๆเกี่ยวกับสายนี้คอมเมนต์ข้างล่างนะใครมีอะไรจะบอกก็คอมเมนต์ข้างล่างเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูผมไปอ่านเพื่อเป็นคลิปบิวที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะฮะ สำหรับวันนี้ผมไมค์ dislike40 ขอตัวลากลับไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า live stream อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายจุ๊บๆ
หล่อเท่ หล่อเท่ที่จะ หล่อเท่ หล่อเท่
เฮ้ย พี่ไม้ผมได้ของมาแล้วครับพี
จะ ที่จัด
เอา
่
ก็มาสิ
<laughs> ได้เวลาตาผมแล้วล่ะ <laughs> ยื้อหล่อเท่
หล่อเท่ น่าใจ
หล่อเท่
หล่อ
เยอะ
หล่อ
หล่อเท่
ไรที่ติ หล่อเท่
หล่อเท่
ฉันหล่อเท่
หล่อเท่ หล่อ
หล่อจัด
เท่
หล่อจัด
หล่อเท่
โคตรหล่อ
หล่อเท่เท่มาก
หล่อกว่านี้ไม่มีละ
หล่อเท่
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 จัด หล่อจัด
หล่อเท่หล่อกว่า ย่า